ได้มาแล้วนะครับ ทางร้านส่งมาให้เมื่อวาน ตอนเย็นถึงวันนี้เกือบ 4 โมง ถือว่าเป็นบริการที่รวดเร็วทันใจนะครับ ทางร้านแล้วก็ขนส่งเคอรี่ด้วย ก็ unbox กันนะครับ อะไรที่ซื้อมา ด้านในจะมีอะไรบ้าง พอดีวันนี้ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับ ก็ บ้านๆลูกทุ่งหน่อย โอเค แล้วยังไงต่อ เราจะเปิดยังไงต่อนะครับ <laughs> ก็ไม่เป็นไร ก็แกะให้กล่องมันฉีกก็ได้อะ นี่นะครับ โอ้โห ใส่บับเบิ้ลมาให้อย่างดีด้านในไม่มีอะไรละ โอเค มาครับ เป็นอะไหล่ part ของ Tokyo Marui Hi-CAPA นะครับ โอเค อุปกรณ์เสริมนิดนึง แกะออกมาดูก่อนนะครับ เช็คสภาพเรียบร้อยไหม อันนี้ลูกสูบนะครับ ยี่ห้อ อะไรอะ Marui Hi-CAPA 5.1 แต่จริงๆผมจะซื้อมาใส่ 4.3 นะครับ ไม่แน่ใจใส่ได้หรือเปล่านะ แต่ร้านบอกว่าใส่ได้นะ อันนี้มีลักษณะของ Nylon แล้วก็ บวกกับ Fiber ด้วยครับ เพิ่มความแข็งแรงยี่ห้อกันเดอร์ การ์เดอร์ ประมาณนี้นะ ออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไอตัวนี้ก็เป็นสปริง nozzle นะครับ ก็ไม่แน่ใจด้วยว่าพูดเรียกถูกหรือเปล่านะครับ ได้มา 3 อันก็คือ เป็นความตึงของดับสปริงนะครับ 140% ก็สำหรับตัว Hi-CAPA เหมือนกันนะครับ ได้ทั้ง 4.1 4.3 1911 ด้วยนะครับ ก็ยี่ห้อก็ AIP นะ ย่อมาจากอะไรไม่แน่ใจ Army International Product โอ้โห ครับ ก็เป็น 2 ตัวนี้ครับ ก็เพราะว่า ซื้อมาเนื่องจาก สูบเดิมมันแตกนะครับ ตัวที่ติดมากับตัว สินค้าเองครับ คือตัวนี้นะครับ นี่ บรรยากาศแถวบ้านผมมีรถวิ่งผ่านเสียงดังนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยด้วย อันนี้ก็พวกลูกยางโอลิงอะไรต่างๆนะครับ เราซื้อมาจากอุปกรณ์ อะไรทั่วไปครับ เก็บสำรองไว้นะครับ แต่ประเด็นหลักของเราวันนี้ที่เราจะมาทำก็คือ มีไหนซะละ ตัวต้นเหตุ นี่ครับ เจอแล้วตัวต้นเหตุของเรานะครับ สูบเดิมแตกครับ แล้วก็สปริง nozzle ตรงนี้ที่ติดอยู่กับห้องเกียร์ ไม่ใช่ห้องเกียร์ <laughs> ห้องสูบนะครับ ตัวนี้นะฮะ ก็มันจะอยู่ตรงตำแหน่งนี้นะครับ บังเอิญว่าในจังหวะที่เอาเข้าไปครับ มันหลุดเนาะ พอสไลด์ปุ๊บก็ บีแบนนะ เป็นแบบนี้เลย ต้องเสียเงินซื้อมาอีกนะครับ ก็โอเค ร้านที่เราซื้อนี่ให้เครดิตเขาหน่อยนะครับ เป็นร้านในตำนานนะครับ เป็นผู้นำเข้าแล้วก็อย่างถูกต้องกับพวก Airsoft ต่างๆนะครับ ก็คือตรงนี้ ร้าน ไฟไฟ ไฟไฟ <laughs> อะไรไม่รู้ ลองอ่านดูนะครับ ก็ในเว็บไซต์ของเขาครับ ในไลน์ของเขาก็มีนะครับ ชื่อนี้ Facebook ก็มีนะครับ เอาไป search ได้นะครับเพื่อนๆ สินค้าแบบตัวไหนต่างประเทศยังไงก็ pre-order ได้หมดนะครับ Red Wolf หรือว่าไต้หวันที่อื่นๆนะครับ เขาก็เป็น distribute เอ้ย เขาก็เป็นผู้นำเข้าเนาะ อย่างถูกต้องเสียภาษีเรียบร้อยนะครับ ก็อุดหนุนกันได้ รวมถึงกระบอกนี้ด้วยที่ผมซื้อมาจากเขาเหมือนกันนะครับ ช่วงโปรโมชั่นยังไงก็สอบถามทางร้านดูนะครับ ซื้อขายกันง่ายราคายุติธรรมนะครับ โอเค เดี๋ยวยังไงผมขออนุญาต เอาสินค้าแกะ ดูก่อน แล้วก็จะประกอบดูนะครับ ว่าใส่ได้หรือเปล่านะครับ แต่บังเอิญว่าวันนี้ไม่มีขาตั้งกล้องนะครับ ก็ลำบากนิดนึง แกะมือซ้ายไม่ถนัดเนี่ย โอเค ไหนๆก็เปิดให้เพื่อนๆดูก่อนละกันนะครับหนึ่ง สำหรับตัวนี้ที่ได้มาการ์เดอร์ถือว่าแข็งนะครับ แล้วก็ รู้สึกถึงความ ยืดหยุ่น แต่ มันไม่ใช่ว่าจะ ยืดหยุ่นแบบ ยังไงดีอะโอเค อันนี้จับดูเป็นพลาสติกนะครับ ของเดิมของมันนะครับ ที่มันแตก จับดูเป็นพลาสติก แต่แข็งนะครับ แต่ถามว่าแข็งไหมแข็งนะครับ อันนี้ก็คือจับปุ๊บบางเบา นะ แล้วก็แต่ถามว่าแข็ง กระด้างเหมือนเมื่อกี้ไหมไม่นะครับ กลับจะบางกว่าแล้วก็มีความยืดหยุ่นนะครับ เอาสิ คิดในแง่ดีก็มันยืดหยุ่นแล้วกัน อันนี้ก็คือแข็งโป๊กๆนะครับ ถ้าจังหวะ กระแทกนี่ก็คือแบบ รับเต็มแรงอ่ะ ไม่ยืดหยุ่น ก็ต้องมาลองกันดูครับว่าใช้ได้นานหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ หน้าตาสวดทรงมัน สีจางๆหน่อยกาเตอร์ ส่วนที่ผมซื้อมาเนี่ยเป็นรุ่นประหยัดนะมันไม่มีชุดไอตัวน็อตแล้วก็ไอตัวที่ใส่สูบภายในนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะเอาจากตัวเดิมนะครับ ที่มันแตกมันใช้ได้นะประหยัดเงินไปนิดนึง นะ ส่วนสปริงนี่ก็ตามรูปเลยครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเอาไว้ใส่ตรงนี้นะครับ รับแรง ให้มันชักเร็วขึ้นนะครับ ดีดกลับเร็วขึ้นนะครับ 140% นะครับ น่าจะดีกว่าเดิม ระยะชัก ตอนที่ลูกสูบมันเดดกลับนะครับ น่าจะแรง น่าจะเร็วขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตประกอบก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ นี่นะครับ ได้อะไหล่ออกมาแล้วนะครับ ผมเอาออกมาจากสูบตัวเก่าตะกี้เนาะ ตำแหน่งนี้นะครับ เมื่อกี้มันถูกยัดอยู่ในสูบตัวเดิม ดังนั้นเราแกะออกมาแล้วเพื่อจะนำมาใส่ตัวใหม่นะครับ ประหยัด ค่าอะไหล่ไปได้ 2-3 ตัวนะฮะ ก็ จะใส่ยากนิดนึงนะครับ ผมใช้มือเดียวเนาะ ก็ เอาสปริงลงไปก่อนนะครับ ในรูนี้นะครับ แล้วก็ต่อด้วยตัว สีดำๆตัวนี้นะฮะ ให้ดูตรงนี้ ใส่เข้าไปเลยครับ แล้วมันก็จะลงล็อกใน รูของมันเอง เรียบร้อยแล้ว มืดสนิท แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็ต้องเอาตัว นี้ นะครับ สวมเข้าไปไม่ให้ มัน ไหลออกมาเนาะ <laughs> หลุดออกมาแล้วกันอ่ะ โอเค นี่นะครับ แต่ฝั่งมันจะมีฝั่งของมันนะครับ ฝั่งเรียบ ใส่ฝั่งเรียบ ฝั่งเรียบนี่นะครับ ก็เอาด้านเรียบตรงนี้ เข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ก่อน เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมเนี่ยครับ ใส่เข้าไปแล้ว จะเห็น เดี๋ยวนะฮะ โอ้ ลำบากเนาะ มันไม่มีไฟแสงไฟส่องเข้าไป ตัวนี้ โอเคนะครับ ก็จะเห็นแวบๆตรงนี้นะครับ เข้าไปละ แล้วก็จะมี ตัวยึดก็คือเนี่ยครับ รู สำหรับใส่น็อตเข้าไป1ตัวนะครับ น็อตก็จะขนาดเล็กมากนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะ ใส่เข้าไปก่อนนะครับ โอเคครับ อันนี้ใส่น็อตยึดเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้างในก็ไม่หลุดละ แล้วก็มาใส่ในห้องสูบนะครับ สูบนี้ก็จะเป็นสูบเหล็ก โอเค ขออภัยนะครับ วันนี้ผม ไม่ได้เตรียมขาตั้งกล้องมานะครับ โอ้ย ลำบากเนาะ ใส่ข้างเดียว สักเท่าไหร่นี่โอเคเรียบร้อย นะฮะ ก็จะมีมุมใส่ของมันอยู่นะครับก็คือเสื้อสูบมันจะมีร่องตรงนี้นะครับแล้วก็เอา ตัวที่มันยื่นออกมานะครับเข้าไปในตรงนี้ก่อน นะฮะเพื่อเป็นตัวยึดกับสปริง ตัว 140% ที่เราใส่มาตรงนี้ครับแล้วก็เอาสวมเอา ปลายของสปริงนะครับมันไม่เหมือนกันนะครับเอาปลายด้านที่มันมีขดเยอะๆครับ เสียบเข้าไปใน ดันเข้ากับตัวนี้นะครับ ตัวสูบ โอเค ก็ใช้ซิลิโคนเหมือนเดิมนะครับอันนี้ยี่ห้อก็ อะไรอ่ะ เอาตัวนี้ถือว่าเอาตัวนี้กันนะ ชาโลมครับชาโลม เพื่อที่จะติดตั้งกับตัวสไลด์ <laughs> ตัวนี้นะครับ Infinity ครับสไลด์อลูมิเนียมนะครับ ซื้อจากร้านเดียวกันนะครับ ราคา ก็โอเค วิธีการใส่นะครับ ต้องก็เอาเป็นว่า ถ้าเราพลิกออกมานะครับไอตัวสปริงอาจจะหลุดได้นะครับ นี่ฮะสปริงตัวนี้นะครับ ก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ วิธีการมันจะมีล็อกของมันแบบว่า ใส่ง่ายๆอยู่นะ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ก่อนนะครับ พอเราใส่แบบ เขาเรียกว่าอะไรเดีย ลงล็อกมันนะครับมันก็จะจมลงไปเลย นะฮะ แต่ติดตรงนี้นิดนึงนะครับเดี๋ยวผมขอใช้มืออีกมือขยับก่อนนะครับ ใส่เข้าไปได้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ เข้ากับสไลด์ จริงๆมีทริคอยู่นิดเดียวเองครับก็คือเอาส่วนด้านหน้าครับสอดเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ ขยับนิดหน่อยมันก็จะลงล็อกตรงนี้เลยนะครับเพราะเราง้างสไลด์ไม่ไหวเนาะอันนี้เป็นสไลด์อลูมิเนียมนะครับ เอาด้านหน้านะครับสอดเข้าไปก่อนนะฮะแล้วก็ตูดเนี่ยจะเข้าได้ที่หลัง แต่ตอนนี้ก็คือผมต้องมาใส่ตัวศูนย์หลังก่อนนะครับขออนุญาตติดตั้งก่อนเพราะว่า ตรงนี้เข้าไปอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับสปริงก็ไม่ได้หลุดด้วย ศูนย์หลังเราก็จะต้องใส่แบบ ที่หลังนะครับ ขอตัด ช่วงนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผม ใช้มือเดียวไม่ถนัดเนาะ กรอบเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาลองดูนะครับว่ามัน โอ้โหดีดกลับแรงดี โอ้ แต่พอดีว่าผมลองไปแม็กหนึ่งแล้วมันเย็นแม็กมันเย็นนะครับ